นี่น่ะหรอ นพนภา
ตาย ถ้ามันจำฉันไม่ได้ เอาล่ะ ในยุคเศรษฐกิจมันไม่ฟื้น ถ้าแกไม่มีที่ไป อยากจะแบกหน้ากลับมาทำงานที่นี่ก็เชิญ แต่ฉันขอแกไว้อย่างนะ ว่าขอให้แกแค่ทำงานบนโต๊ะ อย่าได้ตะกายขึ้นมาทำงานบนเตียงกับผัวฉันอีก ฉันสงสัยนะ ว่าสันดานอย่างแก จะอดไหวเหรอ ฉันจะบอกแกไว้ให้นะว่าผัวฉันอะ มันไม่เคยคิดจะเอาใครจริง
เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคุณนพนภาก็คงเคยง่ายให้เขามาก่อนสิคะ น่าเวทนานะคะ แก่จนต้องไปดึงไปถึงทั้งตัวแบบนี้ ยังหาความสุขสงบไม่ได้ ต้องวิ่งแร่ตามผัวไปทุกทิศจนเขาสังเวชกันทั้งเมือง
อีปากนรกแตก อีผีเจาะปาก